หน่วย ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องอักษรต่ำกันนะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนิตยานะคะ คอ คอ งอ งอ ชอ ชอ ซอ ซอ ทอ ทอ นอ นอ พอ พอ ฟอ ฟอ มอ มอ ยอ ยอ รอ รอ ลอ ลอ วอ วอ ฮอ ฮอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ครั้งนี้เราจะอ่านจากข้างหลังกลับไปข้างหน้านะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วฟังคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ฮอ ฮอ วอ วอ ลอ ลอ รอ รอ ยอ ยอ มอ มอ ฟอ ฟอ พอ พอ นอ นอ ทอ ทอ ซอ ซอ ชอ ชอ งอ งอ คอ คอ เด็กๆออกเสียงได้หรือยังคะ คุณครูจะพาเด็กๆออกเสียงอีกหนึ่งรอบ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูดังๆเลยนะคะ คอ คอ งอ งอ ชอ ชอ ซอ ซอ ทอ ทอ นอ นอ พอ พอ ฟอ ฟอ มอ มอ ยอ ยอ รอ รอ ลอ ลอ วอ วอ ฮอ ฮอ เด็กๆจำได้หรือยังคะ ตัวพยัญชนะอักษรต่ำมีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆจำได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกออกเสียงกันก่อนนะคะ เด็กๆดูตัวแรก เห็นที่ลูกศรคุณครูชี้ไหมคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ คอ คอ อะ คะ คอ อา คา คอ อิ คิ คอ อี คี คอ อึ คือ คอ อือ คือ คอ อุ คุ คอ อู คู ต่อไปนะคะ งอ งอ อะ งะ งอ อา งา งอ อิ งิ งอ อี งี งอ อึ งึ งอ อือ งือ งอ อุ งุ งอ อู งู ต่อไปนะคะ ชอ ชอ อะ ชะ ชอ อา ชา ชอ อิ ชิ ชอ อี ชี ชอ อึ ชึ ชอ อือ ชือ ชอ อุ ชุ ชอ อู ชู เด็กๆออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ซอ ซอ อะ สะ ซอ อา ซา ซอ อิ ซิ ซอ อี ซี ซอ อึ ซึ ซอ อือ ซือ ซอ อุ ซุ ซอ อู ซู ต่อไปนะคะ ทอ ทอ อะ ทะ ทอ อา ทา ทอ อิ ทิ ทอ อี ที ทอ อึ ทึ ทอ อือ ทือ ทอ อุ ทุ ทอ อู ทู ตัวต่อไปนะคะเด็กๆ นอ นอ อะ นะ นอ อา นา นอ อิ นิ นอ อี นี นอ อึ นึ นอ อือ นือ นอ อุ นุ นอ อู นู เด็กๆฝึกออกเสียงตามคุณครูนิตยาเลยนะคะอ้าวต่อไปจะเป็นการอ่านคำจากภาพ เด็กๆดูที่รูปภาพก่อนนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วรูปนี้คือรูปกระต่าย เดี๋ยวคุณครูจะสอนเด็กๆอ่านแล้วให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ก รอ อะ กระ ตอ อา ตา ตา ยอ ตาย ตาย เอก ตาย กระ ตาย คำต่อไปนะคะ เด็กๆดูที่รูปภาพ เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รูปนี้คือรูปเต่า เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ตอ เอา เตา เตา เอก เต่า อีกหนึ่งรอบนะคะ ตอ เอา เตา เตา เอก เต่า เด็กๆดูภาพต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นภาพอะไรคะ ภาพนี้คือภาพช้าง เดี๋ยวเราจะมาฝึกออกเสียงและฝึกอ่านกันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ชอ อา ชา ชา งอ ช้าง ช้าง โพ ช้าง อีกหนึ่งรอบนะคะ ชอ อา ชา ชา งอ ช้าง ช้าง โท ช้าง อ้าวดูภาพต่อไปภาพต่อไปเด็กๆเห็นไหมคะภาพอะไร เด็กๆออกเสียงตามคุณครูก่อนนะคะ นอ อา นา อีกหนึ่งรอบนะคะ นอ อา นา เก่งมากเลยดูซิภาพต่อไปเป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพต่อไปเป็นภาพอะไรคะภาพไก่ใช่ไหมลูกเดี๋ยวฝึกออกเสียงตามคุณครูนะคะ กอ ไอ ไก่ ไก่ เอกไก่ อีกหนึ่งรอบนะคะกอ ไอ ไก่ ไก่ เอกไก่ ภาพต่อไปนะคะ ภาพต่อไป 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 คือภาพอะไรคะเด็กๆเห็นภาพอะไรคะภาพปลาใช่ไหมคะเดี๋ยวออกเสียงตามคุณครูนะคะปอ ลอ อา ปา ออกเสียงอีกหนึ่งรอบนะคะปอ ลอ อา ปา เก่งมากเลยค่ะดูภาพต่อไปนะคะ เอาโหเด็กๆเห็นภาพอะไรลูกยังอ่านไม่ได้ใช่ไหมดูที่รูปภาพก่อนนะคะเดี๋ยวออกเสียงตามคุณครูนะคะ กอ รอ อะ กระ ตอ อา ตา ตา ยอ ตาย ตาย เอกตาย กระต่าย ภาพต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านมาให้เด็กๆด้วยนะคะเดี๋ยวเด็กๆดูคลิป เสร็จแล้วเด็กๆก็ไปฝึกวาดรูปที่คุณครูให้เป็นการบ้านและฝึกเขียนด้วยนะคะวันนี้คุณครูให้เด็กๆไป ฝึกเขียนคำว่าบ้านนี่นะคะบออา บา บา นอ บานบานโฮ บ้าน เด็กๆฝึกเขียนแล้วเด็กๆต้องวาดรูปให้คุณครูด้วยนะคะเด็กๆเห็นรูปไหมคะ นี่เด็กๆวาดรูปบ้านของเด็กๆเลยแล้วเด็กๆก็เอาคำว่าบ้านมาใส่ตรงนี้นะคะมีตัวอะไรบ้างบ้านมีบอ เด็กๆก็เขียนลงไปเลยบอ อา บา บา นอ บาน บาน โพ บ้าน เด็กๆนะคะ เขียนใส่ลงไปตรงนี้เลยนะคะ วันนี้การบ้านให้เด็กๆวาด รูปบ้านนะคะ การบ้านให้เด็กๆวาดรูปบ้านแล้วก็เขียนคำว่าบ้านและให้เด็กๆฝึกเขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ แล้วเก็บใบงานที่เด็กๆทำไว้มาส่งคุณครูตอนเปิดเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ